สูงวัยสร้างงานสร้างเงิน วันนี้นำเสนอเรื่อง ครัวออนไลน์วัยเก๋า สร้างรายได้ไม่รู้จบสไตล์เศรษฐกิจแบ่งปัน สนับสนุนวณิพกนายตู่ให้สร้างสรรค์งานได้อย่างต่อเนื่องได้ที่ พร้อมเพย์ 0814301170 ชื่อบัญชีนิพนธ์เพิ่มพูนบุญ เงินแต่ละบาทมีพลังมากกว่าที่คิด ในยุคดิจิทัลที่อินเทอร์เน็ตเข้าถึงทุกครัวเรือน การสร้างธุรกิจอาหารและขนมออนไลน์กลายเป็นโอกาสทองสำหรับผู้คนทุกวัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุคนใกล้เกษียณและผู้เกษียณอายุแล้ว ที่มีฝีมือปลายจวักและสูตรลับประจำบ้าน อันเป็นเอกลักษณ์ ธุรกิจขายอาหารหรือขนมออนไลน์ จึงเป็นทางเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง เพราะเป็นการนำความสามารถและทรัพยากรที่มีอยู่มาสร้างรายได้ ควบคู่ไปกับการแบ่งปันความอร่อย และวัฒนธรรมอาหารไทย ให้แก่ผู้คนในวงกว้าง บทสนทนานี้จะเจาะลึกโอกาสทางธุรกิจขายอาหารขนมออนไลน์สำหรับผู้สูงวัยในประเทศไทย ภายใต้แนวคิดเศรษฐกิจแบ่งปัน พร้อมทั้งวิเคราะห์แนวโน้มปัญหาแนวทางการแก้ไข และเคล็ดลับในการเริ่มต้นธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ พร้อมตัวอย่างความสำเร็จที่เป็นแรงบันดาลใจ ครัวออนไลน์ จากครัวในบ้านสู่ร้านดังบนโลกดิจิทัล ธุรกิจขายอาหารขนมออนไลน์ แตกต่างจากการเปิดร้านอาหารทั่วไป ตรงที่ไม่มีหน้าร้าน ไม่ต้องมีทำเลทอง ไม่ต้องลงทุนตกแต่งร้าน สิ่งที่คุณต้องมีคือ ความอร่อย ความสะอาด ความใส่ใจ และช่องทางออนไลน์ ในการนำเสนอสินค้าและบริการของคุณ แนวคิดเศรษฐกิจแบ่งปันช่วยให้ธุรกิจอาหารออนไลน์เติบโตอย่างรวดเร็ว โดยแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ เช่น Line Man GrabFood Food Panda Shopee Food และ Facebook Marketplace ทำหน้าที่เป็นตัวกลางเชื่อมโยงผู้ขายและผู้ซื้อ ทำให้การเริ่มต้นธุรกิจอาหารออนไลน์เป็นเรื่องง่าย และเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้ทั่วประเทศ ศักยภาพธุรกิจอาหารขนมออนไลน์ในไทย ตลาดใหญ่โอกาสเพียบ ประเทศไทยเป็นครัวของโลก และอาหารไทยเป็นที่นิยมไปทั่วโลก ตลาดอาหารออนไลน์ในประเทศไทยจึงมีขนาดใหญ่ และมีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง ข้อมูลจาก Statista Market Forecasts คาดการณ์ว่า ตลาดฟู้ดเดลิเวอรี่ในประเทศไทยจะมีมูลค่าถึง 1.7 พันล้านเหรียญสหรัฐในปี 2567 และมีแนวโน้มเติบโตเฉลี่ย 11.47% ต่อปี แสดงให้เห็นถึงโอกาสอันมหาศาลสำหรับผู้ที่ต้องการเริ่มต้นธุรกิจอาหารออนไลน์ สำหรับผู้สูงอายุคนใกล้เกษียณและผู้เกษียณอายุแล้ว ธุรกิจขายอาหารขนมออนไลน์เป็นโอกาสที่น่าสนใจด้วยเหตุผลดังนี้ 1. ใช้ความสามารถและสูตรลับ ผู้สูงวัยส่วนใหญ่มีทักษะการทำอาหารและขนมที่ยอดเยี่ยม และมีสูตรลับเฉพาะตัว สามารถนำมาสร้างสรรค์เมนูเด็ดและสร้างความแตกต่างให้กับธุรกิจ 2. สร้างรายได้จากสิ่งที่รัก หากมีความสุขกับการทำอาหารและขนม การขายออนไลน์จะเป็นงานที่สร้างความสุขและรายได้ไปพร้อมๆกัน 3. ทำงานที่บ้านยืดหยุ่นเวลา สามารถทำงานที่บ้านได้ ไม่ต้องเดินทาง ไม่ต้องมีภาระหน้าร้าน และสามารถจัดสรรเวลาทำงานได้ตามความเหมาะสม 4. ลงทุนน้อยเริ่มต้นง่าย การขายอาหารขนมออนไลน์ไม่จำเป็นต้องใช้เงินลงทุนสูง ส่วนใหญ่เป็นการลงทุนในวัตถุดิบบรรจุภัณฑ์และค่าการตลาดออนไลน์เล็กน้อย 5. สอดคล้องกับแนวคิดเศรษฐกิจแบ่งปัน เป็นการแบ่งปันความอร่อยและสูตรอาหารให้แก่ผู้อื่น และสร้างรายได้ที่เป็นธรรมและยั่งยืน เริ่มต้นธุรกิจครัวออนไลน์วัยเก๋า ลงทุนหลักหมื่นสร้างรายได้ไม่จำกัด การเริ่มต้นธุรกิจขายอาหารขนมออนไลน์ สามารถทำได้ด้วยงบประมาณหลักหมื่นบาท โดยค่าใช้จ่ายหลักๆจะอยู่ที่ 1. วัตถุดิบและอุปกรณ์ครัว 5,000 ถึง 15,000 บาท จะซื้อวัตถุดิบสดใหม่ คุณภาพดีและอุปกรณ์ครัวที่จำเป็น หากมีอุปกรณ์ครัวพื้นฐานอยู่แล้ว อาจลดค่าใช้จ่ายส่วนนี้ได้ 2. บรรจุภัณฑ์ 2,000 ถึง 5,000 บาท เลือกบรรจุภัณฑ์ที่สะอาดปลอดภัยสวยงาม และเหมาะสมกับประเภทอาหารขนม อาจมีค่าใช้จ่ายในการออกแบบโลโก้หรือฉลากสินค้า หากต้องการ 3. ค่าการตลาดออนไลน์ 2,000 ถึง 5,000 บาท ค่าโปรโมทสินค้าบนแพลตฟอร์มออนไลน์ ค่าโฆษณาบนโซเชียลมีเดียหรือเว็บไซต์ ในช่วงเริ่มต้นอาจเน้นช่องทางฟรีหรือค่าใช้จ่ายน้อย 4. ค่าธรรมเนียมแพลตฟอร์ม แปรผันตามยอดขาย แพลตฟอร์ม Delivery ส่วนใหญ่จะคิดค่าธรรมเนียมจากยอดขาย GP Gross Profit ซึ่งอัตราค่าธรรมเนียมจะแตกต่างกันไปในแต่ละแพลตฟอร์ม ควรศึกษาและเปรียบเทียบค่าธรรมเนียมก่อนเลือกใช้ รวมงบประมาณเริ่มต้นโดยประมาณ 9,000 ถึง 25,000 บาท งบประมาณนี้เป็นเพียงค่าประมาณการ อาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับประเภทอาหาร ขนมและช่องทางการขาย การหาตลาดและลูกค้า อร่อยบอกต่อรีวิวสร้างชื่อ ช่องทางการหาลูกค้า สำหรับธุรกิจขายอาหารขนมออนไลน์มีหลากหลายช่องทาง 1. แพลตฟอร์ม Delivery Line Man GrabFood Food Panda Shopee Food สมัครเป็นร้านค้าบนแพลตฟอร์ม Delivery ต่างๆ เพื่อเข้าถึงกลุ่มลูกค้าจำนวนมากที่ต้องการความสะดวกสบายในการสั่งอาหารออนไลน์ 2. โซเชียลมีเดีย Facebook Instagram TikTok สร้างเพจร้านบนโซเชียลมีเดียโพสต์รูปภาพ และวิดีโออาหารขนมที่น่าสนใจ จัดกิจกรรมโปรโมชั่นและสร้างปฏิสัมพันธ์กับลูกค้า 3. Facebook Marketplace ลงขายสินค้าบน Facebook Marketplace ซึ่งเป็นตลาดออนไลน์ขนาดใหญ่ที่มีผู้ใช้งานจำนวนมาก 4. เว็บไซต์ร้านค้าออนไลน์ส่วนตัว สร้างเว็บไซต์หรือร้านค้าออนไลน์ส่วนตัวเพื่อสร้างแบรนด์และเพิ่มความน่าเชื่อถือ อาจต้องมีค่าใช้จ่ายในการสร้างและดูแลเว็บไซต์ 5. บอกต่อ ปากต่อปากสร้างความประทับใจให้ลูกค้าเพื่อให้เกิดการบอกต่อ และแนะนำไปยังกลุ่มเพื่อนหรือคนรู้จัก รายได้โดยประมาณ กำไรดีมีโอกาสเติบโตสูง ข้อควรจำ รายได้เหล่านี้เป็นเพียงค่าประมาณการ รายได้จริงอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับความสามารถในการบริหารจัดการการตลาดและปัจจัยภายนอกอื่นๆ ธุรกิจอาหารออนไลน์ต้องใช้เวลาในการสร้างฐานลูกค้าและสร้างแบรนด์ให้เป็นที่รู้จักในช่วงเริ่มต้น ปัญหาที่พบบ่อยและแนวทางการแก้ไข 1. การแข่งขันสูง ตลาดอาหารออนไลน์มีการแข่งขันสูงมาก แนวทางการแก้ไขคือสร้างความแตกต่างและจุดเด่นให้กับอาหารขนมของตนเอง เช่น สูตรลับเฉพาะ วัตถุดิบคุณภาพพรีเมียม หรือเมนูที่ไม่เหมือนใคร และสร้างแบรนด์ให้แข็งแกร่ง 2. การจัดการคุณภาพและความสดใหม่ อาหารและขนมออนไลน์ต้องรักษาคุณภาพและความสดใหม่ ให้ดีเพื่อให้ลูกค้าประทับใจ แนวทางการแก้ไขคือใส่ใจในทุกขั้นตอนการผลิตตั้งแต่การเลือกวัตถุดิบ การปรุง การบรรจุ ไปจนถึงการจัดส่ง และควบคุมคุณภาพอย่างสม่ำเสมอ 3. การบริหารจัดการต้นทุน ต้นทุนวัตถุดิบ บรรจุภัณฑ์ และค่าธรรมเนียมแพลตฟอร์มอาจส่งผลกระทบต่อกำไร แนวทางการแก้ไขคือวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ ควบคุมต้นทุนให้มีประสิทธิภาพ และตั้งราคาขายที่เหมาะสม 4. การบริการลูกค้า การตอบคำถามลูกค้า การรับออเดอร์ การแก้ไขปัญหา และการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าเป็นสิ่งสำคัญ แนวทางการแก้ไขคือใส่ใจในการบริการลูกค้า ตอบคำถามรวดเร็ว แก้ไขปัญหาอย่างมืออาชีพ และสร้างความประทับใจให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำ 5. กฎหมายและข้อบังคับ ธุรกิจอาหารออนไลน์ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย และข้อบังคับที่เกี่ยวข้อง เช่น อย.สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรือ GMP Good Manufacturing Practice แนวทางการแก้ไขคือศึกษาข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง และดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคและความยั่งยืนของธุรกิจ แนวโน้มธุรกิจอาหารขนมออนไลน์ในอนาคต เติบโตต่อเนื่องปรับตัวรับเทรนด์ ธุรกิจอาหารขนมออนไลน์มีแนวโน้มเติบโตต่อเนื่องในอนาคต ด้วยพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไป และเทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างรวดเร็ว แนวโน้มที่น่าสนใจในอนาคต 1. อาหารเฉพาะกลุ่ม ตลาดอาหารออนไลน์จะมีความเฉพาะกลุ่มมากขึ้น เช่นอาหารคลีน อาหารมังสวิรัติ อาหารสำหรับผู้สูงอายุ หรืออาหารสำหรับผู้ป่วยเฉพาะโรค 2. Personalized Food เทคโนโลยีจะช่วยให้ธุรกิจอาหารออนไลน์ สามารถนำเสนออาหารที่เฉพาะบุคคลมากขึ้น เช่นอาหารที่ปรับให้เข้ากับความชอบ รสนิยม หรือความต้องการทางโภชนาการของแต่ละบุคคล 3. Food Subscription บริการ Subscription อาหารจะได้รับความนิยมมากขึ้น เช่นบริการส่งอาหารคลีนรายสัปดาห์ หรือบริการส่งขนมโฮมเมดรายเดือน 4. Virtual Restaurant Cloud Kitchen รูปแบบร้านอาหารเสมือนจริงหรือครัวกลางจะเติบโตมากขึ้น ช่วยลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตและจัดส่งอาหาร 5. Food Tech Integration เทคโนโลยี Food Tech จะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นในทุกขั้นตอนของธุรกิจอาหารออนไลน์ ตั้งแต่การสั่งอาหาร การผลิต การจัดส่ง ไปจนถึงการตลาดและการบริการลูกค้า ทริคเล็กๆ น้อยๆสำหรับผู้เริ่มต้นครัวออนไลน์วัยเก๋า 1. เริ่มต้นจากสิ่งที่ถนัดและรัก เลือกทำอาหารขนมที่ตนเองถนัดและมีความสุขที่จะทำ จะทำให้ธุรกิจดำเนินไปได้อย่างราบรื่นและยั่งยืน 2. สร้างเมนู signature พัฒนาเมนูที่เป็นเอกลักษณ์ของร้าน สร้างความแตกต่างและจดจำให้กับลูกค้า 3. ใส่ใจคุณภาพวัตถุดิบ ใช้วัตถุดิบสดใหม่ คุณภาพดี และปลอดภัย เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า 4. ตกแต่งจานแพ็กเกจให้น่าทาน อาหารขนมออนไลน์ต้องสวยและน่าทานตั้งแต่แรกเห็น จัดจานให้สวยงาม เลือกบรรจุภัณฑ์ที่น่ารัก และถ่ายรูปสินค้าให้สวยงาม 5. บริการด้วยใจ ให้บริการลูกค้าด้วยความใส่ใจ รวดเร็ว และเป็นกันเอง สร้างความประทับใจและรักษาลูกค้าให้อยู่กับเรานานๆ 6. เรียนรู้และปรับปรุงอยู่เสมอ ติดตามข่าวสารและเทรนด์อาหารออนไลน์ เรียนรู้เทคนิคใหม่ๆ และปรับปรุงธุรกิจให้ทันสมัยอยู่เสมอ ตัวอย่างความสำเร็จธุรกิจอาหารขนมออนไลน์ ข้อมูลณปี 2567 1. บ้านขนมคุณย่า Facebook Page บ้านขนมคุณย่า ขนมไทยโฮมเมดสูตรโบราณรสชาติอร่อยคุณภาพดีบรรจุภัณฑ์สวยงาม ขายออนไลน์และเดลิเวอรี่ได้รับความนิยมอย่างมาก 2. ครัวบ้านป้าเล็ก Instagram ครัวบันพอเล็ก อาหารไทยรสชาติจัดจ้านวัตถุดิบสดใหม่ เน้นเมนูอาหารใต้ และอาหารพื้นบ้าน ขายออนไลน์และเดลิเวอรี่มีลูกค้าประจำมากมาย 3. ขนมจีนน้ำยาป่าบายาย Line Official Account ขนมจีนเบียขนมจีนน้ำยาป่าสูตรเด็ดรสชาติเข้มข้นเครื่องแน่น ขายออนไลน์และเดลิเวอรี่เฉพาะในพื้นที่ได้รับการตอบรับอย่างดีจากลูกค้าในท้องถิ่น บทสรุป ครัวออนไลน์วัยเก๋า ธุรกิจสร้างสรรค์สร้างรายได้ยั่งยืน ธุรกิจขายอาหารขนมออนไลน์ เป็นโอกาสที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้สูงวัยคนใกล้เกษียณและผู้เกษียณอายุแล้ว ในการสร้างงาน สร้างรายได้ และใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุขและมีคุณค่า ด้วยเงินลงทุนเริ่มต้นที่ไม่สูงมากนัก ศักยภาพในการสร้างรายได้ที่น่าสนใจ และแนวโน้มการเติบโตของตลาดอาหารออนไลน์ที่สดใส ธุรกิจครัวออนไลน์วัยเก๋า จึงเป็นทางเลือกที่น่าพิจารณาสำหรับผู้ที่ต้องการเริ่มต้นธุรกิจส่วนตัว ที่ตอบโจทย์ความต้องการของตนเอง และแบ่งปันความอร่อยให้แก่ผู้อื่นไปพร้อมกัน บทสนทนานี้ จะทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลและแนวทางเบื้องต้นเท่านั้น ผู้ที่สนใจเริ่มต้นธุรกิจขายอาหารขนมออนไลน์ ควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจลงทุน จบแล้วครับ ถ้าชอบก็ติดตามตอนต่อไป ขอได้รับความขอบคุณจาก สูงวัย สร้างงาน สร้างเงิน โดย a Man Called Too นายตู่วณิพกออนไลน์ สนับสนุนวณิพกนายตู่ให้สร้างสรรค์งานได้อย่างต่อเนื่องได้ที่ พร้อมเพย์ 0814301170 ชื่อบัญชีนิพนธ์เพิ่มพูนบุญ เงินแต่ละบาทมีพลังมากกว่าที่คิด สวัสดีครับ